อันนี้ อยุธยา
ครับ วัดกระชาย
อะไรนะ
วัดกระชาย
วัดกระชาย
ครับ
เขาเรียกพระอะไรปะ
เรียกพระอะไรพระเจ้าสิบทัศเหรอ
อ๋อ
<laughs> สิบองค์
สองสี่หกแปดสิบ
อ่าพระเจ้าสิบทัศ
นี่เป็นคอลเลกชันเลยนะครับเนี่ย
นะ ก็
ทำมาให้เป็นคอลเลกชันเลยเนี่ย
เป็นลักษณะอะไรอ่ะ
สะดวกต่อลูกค้าในการดูครับ
เออ แล้วก็นครปฐมอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไว้รวมๆกัน
อ๋อ แบ่งเป็นโซนเป็นโซนให้เลยเหรอ
เออใส่
รางมัน
แยก
ครับ
ใส่รวมๆโซนไว้
อันนี้นครปฐม
จะได้หาง่ายๆ หลวงพ่อหลิวหลวงพ่อแพ้วหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเปิ่น
อ๋อ
นี่ก็ วัดอะไร วัดกลางบางแก้ว
อันนี้นครปฐมหมดเลย
ก็ ก็หลายๆค่อยๆเออ
วัดจุฬา
แล้วก็ลงไปหา
วัดสวนส้มก็มี
ลงไปหา ตรงกลางสมุทรสาคร
เหรอ
มาไล่ไป
ล็อกเก็ตรอสิบ มีรอเก้า
อันนี้มันเป็นอะไรครับอันเนี้ย
เป็นฟอสซิลฮะ
เขาแกะ
หินอีก หาง่ายหินอะไร <laughs> แกะก็มีรูใส่ห่วงได้
หินอะไร โชคลาภเหรอ
เป็นหินหินหินแร่แหละ
หินแร่
ฟอสซิล
ครับเป็นคอลเลกชันให้เลยนะครับ นี่อีสาน หลวงพ่อแดงครับบันไดอิฐก็มี หลวงพ่อกลวยก็มีนะครับ ในนี่ราคาเท่าไหร่
ฮะ
องค์หนึ่งราคาเท่าไหร่ แล้วแต่เหรอ
ก็แล้วแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณไม่แพง
อ๋อ
หลักร้อยต้นๆ เพราะว่าเรา เราไม่
วัดห้วยด้วน
ไม่ไม่ชอบเล่นแพงเลย ไอ้ที่แพงๆก็ไม่ไม่เอามาใส่เพราะว่า
แพ้ว
มัน มันไม่คุ้มกันในการที่จะมาเที่ยว เอาเงินมาฝังไว้ไง
<laughs>
ใช่ไหมนี่เราเล่นสนุก เราเล่นเล่นเล่นพระอยู่แล้ว
ชมเลยครับอาจารย์พาบ้านบ้านเลย
ครับ
ว่าว่างๆเก็บพระที่บ้านมานั่งเล่น
ใช่มาเลย
มีเยอะอยู่
เราอยู่ อยู่บ้านเฉยๆมันก็เหงาอะ
มานั่งได้คุยนู่นนี่นะ
เงียบ เออไม่มี
อืม
ไม่มีคนคุยไม่มีคนนั่นน่ะ
ยี่สิบห้าศตวรรษ
เออแล้วเราก็เราก็ได้ได้ได้รู้จักได้รู้
อ๋อ บ้าน
ความเคลื่อนไหว
เหงาอยู่บ้าน
พระอันไหนย่านไหนมีพระอะไรแต่อะไรเกจิอะไรดังบ้าง
<laughs> บ้านเหงา
เพราะเราอยู่แถวบ้านเรามันก็รู้ ในวงแคบๆไม่กว้าง
<laughs>
แต่ถ้าออกสนามไปแล้วมันก็กว้างขึ้น
อ๋อครับผม ป๋ามาทุกวันไหมเนี่ย มาเกือบทุกวันเหรอ
อ่าไม่ทุกวันเอามาเมื่อยามว่าง
อืม โอเคป๋า
มาที่บางทีเรามีพระราชกิจไป
นี
องค์นี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
่
นี่เปิดไว้ เน้นๆเลยห้าร้อย
ห้าร้อย อ่า
ลง
เอาเอา
ลงมาห้าสิบบาท บางคนก็มาไปตัด แหละ
นะดินเก่า
ก็ประมาณ
นี่หลวงพ่อเงิน
ประมาณสี่ร้อยปี
อ๋อสี่ร้อยปีแล้ว
หลวงพ่อเงินนี่ก็ประมาณร้อยปี
ร้อยปี
สมัยหลวงพ่อแจ๊ะสร้างไว้ก็มี
อ๋อ
หลวงพ่อเงินสร้างไว้ก็มี ไล่ๆกัน
ทางนี้เก็บพระเป็นระเบียบมากเลย ดูสะอาด
คือ ถ้าไม่เป็นระเบียบบางทีเราก็งงตามหาของไม่เจอ
<laughs>
อ่าต้องค่อยๆ
เชิญเลยป๋า
พอเก็บๆแล้วมันก็พวกของก็
พระใหม่พระเก่าผสมกันนะครับ
อ่า
โอเคครับ สวัสดีครับ